สวัสดีครับ วันนี้ช่องของเราครับจะขอนำเสนอเครื่องสีข้าวครับ ขนาดครัวเรือนครับ เครื่องสีข้าว 5 in 1 หรือว่ามีอยู่ 5 ฟังก์ชันนะครับผม ของร้านสยามแมคเทคโนโลยีครับผม คัดแยก ข้าวสารก็ได้ นะครับ คัดแยกข้าวเปลือกก็ได้นะครับ มีรำมาแถมมาให้ด้วยครับผม ได้ข้าวสารที่ค่อนข้างสะอาดนะครับ ถังบรรจุข้าวเปลือกประมาณ 1 ปี๊บครับ ปรับความขาวของข้าวสารได้นะครับผมหลายระดับมีอยู่ 10 ระดับครับผม ได้ปลายข้าวได้ข้าวที่ 1 กับข้าวที่ 2 นะครับ มอเตอร์ใช้ไฟบ้านนะครับ 3 แรง เพิ่ม option เป็นไซโคลนนะครับ ดักรำที่ได้นะครับจะเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์มากๆเลยนะครับ สามารถโม่ได้ด้วยนะครับ มีฟังก์ชันโม่ให้ด้วยครับผม ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ